สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวอุดร in Swiss ค่ะมื้อนี้มาสวนโยเน่นเด้อค่ะพี่น้องหญ้าหลายหลายค่ะ มาลกหญ้าซอยสาวอุดรเด้อค่ะ Hallo
Hallo?
Wie geht's?
Gut, gell?
Alles gut. Einfach, siehst du keine Sonne mehr?
Nein, oh, der Aufruhr.
Ja,
Ja.
da müssen wir für Katze oder diese für Katze. Die Unkraut. Ich muss kommen mit meinem Werkzeug.
Ja. Ja.
Mit dem Hand ist nicht so einfach. Ich habe versucht, aber sie ist so tief, aber geht noch, weil.
Ja.
Ja? Aber diese, diese, ich denke, ist,
Hast du keine Hacke? Willst du eine kleine Hacke?
ja, es bis,
Warte, holen wir
nein, nein, nicht heute.
Wenn nicht?
Äh,
Nächstes Jahr.
morgen, ah nein, darf ich morgen kommen? Nein, ich nehme andere. Jetzt andere ist vielleicht in der Mitte so, so machen.
Ja.
Dann ist einfach.
Voll.
Mhm.
Ja, ja. Ja, ja.
Sao Udon in Swiss ว่าสิมาถอนหญ้าพี่น้อง แต่ว่าหากมันเลิกโพดค่ะ แล้วดินมันก็เหนียว ก็เลยว่าปล่อยจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องบ่เป็นหยัง จั่งใดจั่งว่ากันใหม่ค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาอุปกรณ์ดายหญ้ามาค่ะพี่น้อง อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะว่าหอมของเรานี่ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ประมาณ อั่น สองสามอาทิตย์ผ่านไปค่ะ มันก็สิลงหัวมันก็สิออกดอกคือกันค่ะ สาวอุดรว่าอาจสิบ่เก็บเกี่ยวค่ะพี่น้องอาจสิถิ้มไว้จั่งซี้ค่ะ แล้วก็ปีหน้าเราจั่งมาว่ากันว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าก็เบิ่งก่อนค่ะ มีเวลาอีกเดือนหนึ่งอยู่ค่ะ ก่อนที่หิมะสิลงค่ะพี่น้อง ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ ว่าสาวอุดรสิเฮ็ดจั่งใดกับหอมบั่วรุ่นนี้ค่ะพี่น้อง ส่วนแปลงนี้ก็สิเป็นขึ้นช่าย กุ้ยช่ายเนาะค่ะ ผักบุ้งตายแล้ว อืม ถ้าเบิ่งว่าปีหน้ามันสิเป็นจั่งใด อันนี้เฮากะว่ามาปลูกเพื่อปีหน้าเลยค่ะพี่น้อง ว่าปีหน้ามันสิงอกขึ้นมาอีกบ่หลังจากฤดูหนาวผ่านไปค่ะ ฤดูใบไม้ผลิมันสิพากันป่งขึ้นมาอีกบ่ อันนี้ก็เป็นแปลงทดลองเนาะค่ะเนาะ สาวอุดรก็บ่ทันได้จัดเจนในการปลูกผักในสวิตเซอร์แลนด์ปานใดค่ะพี่น้อง หอนตามีเวลามาปลูกจริงจังกะ ปีที่แล้วก็ปีนี้แหละค่ะพี่น้อง ที่หันมาเข้าฮั้วเข้าสวน ก้มหน้าลงดินค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็ยังมีหอมบัวอยู่ค่ะ สาวอุดรกะแบ่งมาปลูกฝั่งนี้นำเพราะว่าสองแปลงนั่นมันเต็มค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เขามีสองแปลงพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง อันหอมบัว อันต้นน้อยๆก็ใบเขียวใบงามใบสดดีอยู่ค่ะ แล้วก็แล้วเบิ่งมันสิออกดอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกมันก็เป็นแคะๆค่ะ เป็นหอมแคะค่ะ สำหรับฤดูนี้ค่ะ เพราะว่าแดดมันน้อย มันก็บ่ได้ซัดใบซัดหยังค่ะ ก็คิดว่าสิให้มันอยู่ใต้ดินนี่แหละค่ะพี่น้อง ปีหน้าจั่งสิว่ากันใหม่ บ่รู้ว่าสิเปลี่ยนใจบ่ค่ะ ก็เบิ่งอีกสักสองสามอาทิตย์ก่อนค่ะ ก่อนหิมะตกว่ามันสิมีพัฒนาการดีขึ้นบ่ค่ะ แปลงหอมของเราเนาะค่ะพี่น้อง หญ้ากะดกดกเห็นบ่ค่ะ ทางพู้นหญ้าแห้งคักพี่น้อง ฝั่งทางขวา สู้บ่ได้ถอนบ่ได้ค่ะ ต้องเอาพลั่วมา มางัดก่อนค่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นดินตมเหนียวแล้วก็รากลงลึกค่ะ ข้างหน้าก็สิเป็นบ้านชาวนาเด้อค่ะ เป็นฟาร์มของชาวนาที่สาวอุดร in Swiss เคยมาถ่ายคลิปนะคะ อันนี้เขาเจ้าก็ที่เห็นเป็นก้อนขาวๆนะเขาเจ้าเตรียมหญ้าแห้งฟางแห้งค่ะ ไว้สำหรับฤดูหนาวค่ะ ไปถ้าเลี้ยงงัวในฤดูหนาวค่ะ เข้ามาแปลงผักของเราต่อค่ะ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศบ้านไร่ค่ะ มีสวนมีโรงงัว มุมทางนี้ก็สิเป็นตะไคร้เนาะค่ะ สองต้น ก็บ่ทันได้ตาย สาวอุดรบ่แน่ใจว่ามันสิอยู่มุมหนาวบ่คะ ก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง คันบ่มุมก็สิได้ขุดออกอีกล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งจักสองสามอาทิตย์ก่อนค่ะ มื้อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาขุดค่ะ ต้นกะเพราเฮาก็เรียบร้อยตามท้องเรื่องค่ะพี่น้อง สวนเฮาบ่ค่ะ อันนี้อัปเดตสวนเด้อค่ะมื้อนี้ ปลูกหอมก็สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง คันถอนก็สิได้อยู่ค่ะ แต่สาวอุดรว่ามันสั้นโพดค่ะ ปล่อยไว้ในดินดีกว่าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าจั่งใดค่ะ อันนี้ก็เบิ่งบ่ทันได้ออกว่าหญ้ารึผักค่ะพี่น้องรึดอกไม้ สาวอุดรก็เลยตัดสินใจว่า เออ ให้มันใหญ่ซะก่อนจั่งสิรู้ว่าหญ้ารึผักค่ะพี่น้องรึดอกไม้ค่ะ มันก็เกิดขึ้นมาเองเนาะค่ะเนาะ สิเป็นดอกไม้มูลคุณยายเด้อค่ะเด้อ ที่คุณยายเพิ่นปลูกเอาไว้ค่ะ สาวอุดรว่ามันเป็นกุหลาบหิน กุหลาบหินค่ะพี่น้อง สิแม่นกุหลาบหินบ้านเราค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ประดับประดาค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกคลุมหน้าดินเด้อค่ะ ปลูกคลุมหน้าดินเพื่อกำจัดวัชพืชค่ะ อันนี้ก็มีสีเทาๆค่ะ เทาๆขาวๆนี่ก็สวยงามอยู่ค่ะ เป็นพืชคลุมดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดอกกุหลาบหินค่ะพี่น้อง สีมันออกสีน้ำหมากเนาะค่ะ ดอกไม้ทางเมืองหนาวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกนี่ตอนเป็นดอกดอกมันงามๆเด้ค่ะพี่น้อง เราถ้าเบิ่งกันตอนฤดูใบไม้ผลิเด้อค่ะ หม้องนี้สิเป็นสวนดอกไม้ที่งามหม้องหนึ่งเลยล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะก็สิลักษณะประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้พวกนี้ก็สวยงามอยู่ค่ะพี่น้อง คุณยายเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ลักษณะคือว่านค่ะพี่น้อง ใบแบบนี้ จักว่าว่านอิหยังหรอกค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นลักษณะสวนของสาวอุดรอินสวิตเด้อค่ะ ยืนอยู่หัวสวนค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ่ายไปทางพุ่นค่ะ ยาวอยู่เด้อพี่น้องกว้างอยู่ ปีหน้าก็สิได้ปลูกผักกินหลายอย่างอยู่ค่ะ พื้นที่เราหลายอยู่ค่ะ ไว้ถ้าปลูกผักปีหน้าค่ะพี่น้อง ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวอุดรอินสวิตแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆพี่น้อง แดดก็บ่มีค่ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนคงสบายดีนะคะ Sao Udon in Swiss สบายดีค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวคักค่ะ อันที่ใส่หมวกมานี่บ่แม่นว่ามากันแดดเด้พี่น้อง คิดว่าฝนสิตกรินอีกค่ะ ก็เลยเอาหมวกมาใส่ไว้ถ้ากันฝนค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ